ญาติโยมเคยไหม ทำผิดพลาดไปแล้ว จมอยู่กับความรู้สึกผิด ไม่กล้าเผชิญหน้า อาตมาเคยนะ โยมป้าข้างบ้านทำขนมครกไหม้เพราะมัวแต่คุยโทรศัพท์โมโหตัวเองยกใหญ่ แทบจะทิ้งกระทะทิ้งเตา อาตมาเข้าไปเตือนสติป้าว่า โยมป้าเอ๋ย ผิดพลาดเป็นธรรมดา อย่าจมอยู่กับอดีต แก้ไขในปัจจุบัน อนาคตย่อมดีเอง นี่คือหลักอภัยทาน ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น ปล่อยวางความขุ่นเคืองในใจ ดังคำว่า อโหสิกรรม คือการเลิกแล้วต่อกัน ไม่ผูกเวรผูกกรรม จงเมตตาตนเองบ้างโยม ปลอบประโลมใจตัวเองบ้าง ทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาด หัดพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เริ่มใหม่ได้ ชีวิตคือการเดินทาง อย่าแบกหินทุกก้อนด้วยกัน วางมันลงบ้าง แล้วก้าวเดินต่อไป แล้วโยมล่ะ วันนี้ให้อภัยตัวเองแล้วหรือยัง